ท้าวเวสสุวรรณโนเนรมิตทรัพย์ สวัสดีพี่น้องที่ผู้ที่มาเข้าชมคลิปนะครับ ขอบารมี องค์ท้าวเวสสุวรรณปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับบันดาลโชคบันดาลทรัพย์ให้พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ให้หมดหนี้หมดสินครับ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ โอ้บารมีองค์ปู่นะครับ ใส่ลูกใส่หลานนะครับ ประสบแต่สิ่งดีๆสำหรับผู้ใดยังบ่มีการบ้านนะครับวันที่สิบหกนะครับ มาลุ้นโชคลุ้นลาภไปด้วยกันครับ อ๋อนี่ครับเบิ่งเอาครับ เลขสวยครับ เด้อครับ นี่ครับแนวทางการบ้านวันที่สิบหกสิงหาคมพี่น้อง สาธุครับสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยครับ